สวัสดีครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังสีนะครับ เป็น conductor ระดับโลก และก็เป็นคนที่สร้างธุรกิจขึ้นมาเองนะครับ จาก ศูนย์เลยจนมีแบรนด์มูลค่าเป็นพันล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ในสร้างสร้างแบรนด์จากสิ่งที่ผมรักที่สุดเลย นั่นก็คือการให้ความรู้กับคนนะครับ หรือผมตั้งชื่อมันเองว่าเป็น knowledgepreneur เป็นการ สร้างเป็นเป็น entrepreneur ในด้านของความรู้นะครับ แล้วก็ผมจะบอกเลยว่าเป็นความรู้เนี่ยเป็นกระแสขึ้นมาเร็วมากเลย แล้วก็ ผมสนใจในเรื่องของการที่ทำยังไงที่จะทวีคูณให้ธุรกิจ ผมทำมา ด้วยตัวของผมเองเลย ผมไม่ใช่เป็นประเภทที่ว่าเป็นอะไรอะจำตำราคนอื่นมาสอน หรือว่าไปนั่งท่องคนอื่น หรือว่าไปนั่ง เอ่อ research หรืออะไรผมทำด้วยตัวเอง ศึกษาด้วยตัวเอง อ่านหนังสือด้วยตัวเอง แล้ว เอามาลองใช้ดู แล้วก็ทำจนสำเร็จนะครับ จนตอนนี้ไม่ต้องตอนนี้คือเกษียณเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามามามาคุยกับคุณแบบสนุกสนุกนะครับมาทำแต่ก็ยังทำงานอยู่อย่างสนุกสนานทุกวันนะครับ เพราะว่ารักงานของตัวเอง แล้วก็มูลค่าของบริษัทก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นเป็นทวีคูณนะครับ ผมจะมาสรุปทุกอย่าง ที่ จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยโตเร็วแบบ ก้าวกระโดดอ่ะคือยุคสมัยนี้คุณต้องโตแบบก้าวกระโดดแล้วโตแบบธรรมดานี่คุณโดนคู่แข่ง เฉียด ผลักทิ้งตกถนนไปไม่ได้นะครับ คุณต้องโตแบบเร็วมากเลย ฉะนั้นผมจะบอกเลยว่าผมจะบอกเคล็ดลับนะครับในวันงานที่ชื่อว่าธุรกิจติดเทอร์โบนะครับ ธุรกิจติดเทอร์โบวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับ ผมจะไปพูดเพื่อที่จะ ให้ความรู้กับทุกคนนะครับ ผมจะบอกเลยว่า SME หรือ Entrepreneur Startup เป็น อนาคตของประเทศ เป็นฮีโร่ตัวจริงของสังคม เป็นฮีโร่ตัวจริงของประเทศนะครับ เพราะว่า พวกคุณพวกเราจ่ายภาษีเยอะที่สุด พวกเราจ้างคนเยอะที่สุด พวกเราขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างมูลค่าให้ประเทศเยอะที่สุดนะครับ ไม่มีคนประเภทไหนที่ทำแบบนี้แล้ว พวกคุณเป็น ฮีโร่ของประเทศ แล้วผมวันนั้นผมจะมาวันสัมมนาวันนั้นผมจะมา บอก superpower ให้กับคุณนะครับว่า ฮีโร่แบบคุณต้องมี superpower อะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยติดเทอร์โบเลยครับ เหมือนกับที่ธุรกิจของผมทำมาแล้วนะครับ ผมสร้างมากับมือเลย แล้วผมไม่ใช่เป็นคนที่ นั่งจำตำราคนอื่นมาพูด แต่ว่าผมทำมากับมือ แล้วผมต้องการมาบอกให้กับคุณนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พรทุกคนนะครับ ให้รักกันเยอะๆเป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ
Super Early Bird พิเศษสำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกที่ลงทะเบียนได้รับสิทธิ์ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง ซื้อบัตรแบบไหน ฟรีบัตรแบบนั้น หนึ่งร้อย ที่นั่งแรกเท่านั้น อย่ารอช้าลงทะเบียนเลย